เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะเรายังคงติดตามในประเด็นที่กลุ่มนิติราษฎร์นั้นเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยเฉพาะในหมวดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและพระมหากษัตริย์ค่ะที่กลายเป็นประเด็นร้อนและมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อแนวคิดดังกล่าว โดยล่าสุดนี้เองนะคะก็มีความเคลื่อนไหวของนางสาวจิตภัสร์ ภิรมย์ภักดีรองโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งก็ได้มีการนำประชาชนเครือข่ายสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กและกลุ่มเสื้อหลากสีรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อต่อต้านการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์พร้อมกับอ่านแถลงการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะ โดยนางสาวจิตภัสร์ได้อ่านแถลงการที่มีใจความว่า เรารู้สึกอึดอัดเสียใจซึ่งที่ผ่านมามีกระบวนการเคลื่อนไหวบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่รักและเคารพยิ่งของคนไทยทุกคน วันนี้จึงอยากเรียกร้องให้ทุกคนที่มีจุดยืนเดียวกันคือรักและเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องทำความเข้าใจกับบุคคลที่อาจเข้าใจผิดหรือได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตามนะคะนางสาวจิตรภัสร์ค่ะยังกล่าวอีกนะคะว่าตนในฐานะคนรุ่นใหม่ก็เข้าใจว่า บ้านเมืองของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยไปตามประเทศที่พัฒนาแล้วแต่เปลี่ยนแปลงก็ต้องเป็นไปตามหลักเหตุผลได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ใช่แสดงความคิดเห็นอย่างหยาบคาย และประมาทอาฆาตมาตร้ายมีการสบประมาท ซึ่งภายหลังการอ่านแถลงการจบนะคะนางสาวจิตภัสร์พร้อมด้วยผู้ชุมนุมต่างก็เปล่งเสียงค่ะว่าทรงพระเจริญดังกึกก้องท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะ ขณะที่ในวันนี้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็มีการออกมาย้ำด้วยนะคะว่าทางพรรคเพื่อไทยนั้นไม่มีแนวคิดที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเผยว่า พรรคเพื่อไทยมีมติชัดเจนว่าจะไม่แก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มาจากการปฏิวัติไม่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นแต่ฝ่ายค้านยังพร้อมโยงเรื่องนี้เป็นประเด็นการเมืองโดยโยนทุกอย่างให้เห็นว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งเป็นกลยุทธ์เดิมๆจึงอยากจะให้ทางฝ่ายค้านนั้นเล่นการเมืองแบบสร้างสรรค์ ส่วนที่ทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นนะคะทางด้านของนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเงาพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยนั้นออกมาแถลงการยืนยันว่าจะไม่มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะว่า ถือว่าเป็นการแสดงท่าทีที่ชัดเจนในระดับหนึ่งแต่ประชาชนจะเชื่อมั่นในแถลงการหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะต้องตั้งคำถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ประชาชนสงสัยและไม่ไม่ไม่ไว้วางใจเรื่องท่าทีความจงรักภักดีเพียงพรรคเดียว ทั้งนี้จึงอยากจะให้กลับไปดูพฤติกรรมของคนในพรรคตั้งแต่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและสมาชิกคนอื่นๆว่ามีการเคลื่อนไหวจับจ้วงสถาบันทำให้ขาดความไว้วางใจของสังคมทั้งท่าทีการเคลื่อนไหวของพันตำรวจโททักษิณที่อยู่ต่างประเทศและการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศที่หมิ่นเหม่ต่อการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดเวลา ขณะที่อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งค่ะของทางด้านชมรมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะซึ่งก็นำโดยนายสุเทพนิรันดรค่ะและก็รวมไปถึงนายสุชาติสหัสโชติประธานชมรมนะคะได้ออกแถลงการออกมาค่ะโดยทำเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อที่จะขอให้ปลดอาจารย์กลุ่มนิติราษฎร์ โดยในแถลงการนะคะก็ได้ระบุข้อเรียกร้องสามข้อคือ หนึ่ง ห้ามกลุ่มนิติราษฎร์ใช้สถานที่คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการที่จะมาเคลื่อนไหวอีกต่อไป สอง ให้ยุติบทบาทของกลุ่มอาจารย์นิติราษฎร์ในการปฏิบัติหน้าที่เพราะจะเป็นตัวอย่างที่เลวแก่ นิสิตนักศึกษา และ สาม ให้มีการสอบสวนลงโทษทางวินัยต่อกลุ่มอาจารย์นิติราษฎร์เพราะถือว่าข้อเสนอที่ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในกฎหมายส่อให้เห็นถึงพฤติกรรมไม่เคารพเทิดทูนสถาบันถือเป็นการเนรคุณต่อแผ่นดิน ส่วนทางด้านของนายสุเทพนั้นยังกล่าวย้ำนะคะว่าต้องการที่จะให้กลุ่มอาจารย์นิติราษฎร์นั้นยุติการปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ทันทีด้วยเพื่อไม่ให้นักศึกษานั้นรับความคิดมิจฉามาเป็นแบบอย่างกันต่อไปพร้อมทั้งนะคะได้มีการให้ดำเนินการสอบสวนเพื่อที่จะลงโทษทางวินัยกลุ่มอาจารย์นิติราษฎร์เพราะว่าเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเป็นผู้ไม่นิยมเลื่อมใสการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ข้าราชการไทยทุกคนจะต้องมี และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งในวันนี้ก็มีรายงานนะคะว่า ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ทางด้านที่ด้านหน้าของศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ก็จะมีการจัดงาน สามสิบเจ็ด ปีพลังหนุ่ม พลังสร้างเมืองนนท์โดยในงานดังกล่าวนั้นนะคะ ก็จะมีการเปิดตัวนายณัฐวุฒิใสยเกื้อในฐานะรัฐมนตรี นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งก็คาดว่าจะมีคนเสื้อแดงมาร่วมงานนี้เป็นจำนวนมาก ขณะที่นายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยกับสำนักข่าว ทีนิวส์ ค่ะ ถึงกรณีการจัดงานดังกล่าว ว่าเป็นงานที่ทางนายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนนทบุรี ในฐานะหัวหน้ากลุ่มพลังหนุ่ม ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน โดยระบุนะคะว่าตนเองก็รับทราบเพียงว่าจะมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมซึ่งทางเทศบาลนั้นก็ได้ทำหนังสือขอยืมใช้สถานที่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรีในการจัดงานครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้ว่านนทบุรีนะคะ นายวิเชียรนั้นก็ปฏิเสธค่ะว่าไม่ทราบมาก่อนว่าเรื่องนั้นจะมีการเชิญนายจตุรนต์มาบรรยายพิเศษทางการเมือง และก็มีการเตรียมเปิดตัวนายณัฐวุฒิในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างเป็นทางการบนเวทีด้วยโดยมองนะคะว่าแม้จะมีกลุ่มคนมาให้กำลังใจนายณัฐวุฒิเป็นจำนวนมาก ก็ไม่น่าที่จะเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่านายณัฐวุฒินั้นมาในฐานะรัฐมนตรีไม่ได้มาปลุกระดมอะไร และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เรานำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ และช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก